เอามาแล้วครับ <laughs> โอ้ครับ คลิปนี้ก็เป็นจังซี่ครับเนาะ ไปแล้วครับเนาะ <laughs> บ่ทันแล้วเมื่อกี้นี่โจโจ้เพิ่นโชว์ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วนี่ โอ้ เป็นไงครับนี่ ครับ ได้มาหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้ เอาแก้เสื้อแล้วครับ แก้เสื้อแล้วครับ เอ้า โอ้ อิหยังครับเนี่ย บ่เป็นคนป่านะครับนี่ เอามาแล้วครับ มาแล้ว เฮ็ดหยังครับ เอาลงทำไมครับ ลงทำไม ลง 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 อย่าลงแฮงนะครับ น้ำสิเพียด ได้มาหนึ่งแล้วครับ โมนิกี้บ่ทันครับเนาะ กดถ่ายเรียบร้อย คุยไปบางอย่างโดนครับนะ บ่ทันได้ลงชัตเตอร์เลย
โอ้ เปลี่ยนครับ
ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ครับ
ลงไปกลนบ่อยู่นี่
ลงแล้วเนาะ ยืนอยู่เฮ็ดหยังอยู่นี่ แก้เสื้อแล้ว
ไปเลี้ยง ได้ลงไปบ่อยู่นี่
ลงมาเสียบได้ไว้
ยืนอยู่เฮ็ดหยังคะนี่
ลงมาจับไว้บ่
นี่ละ
จับจังได๋ล่ะ
ค้ำมือแหลมนี่ ค้ำมือแหลม เสียบนั่นแหลมนี่ เห็นบ่ ค้ำมือแหลมลงไป เออ เสียบต้องตีแหลมลงไปเลย
เอาเป็นหยังกันครับ เป็นหยังครับ เอางม งมครับ งม
เสียบไปเรื่อย เสียบนั่น อย่าไปงัดแหลมขึ้นเลยล่ะ
อย่าไปเสียบใกล้แหลม
งัดแหลมขึ้นบ่ได้ห้ามเลย
เสียบใกล้แหลมออกไป
เสียบจบๆ ตารางไว้ได้เด้อ ลำบากทุกข์สูงเสียบ
แก่นแต่
มันก็แก่นแล้วก็จุบไปได้เยอะดิ เสียบเอียงซ้ายเอียงขวาไปหั่นน่ะ
เสียบห่างแหลมนะครับเด้อ อย่าไปเสียบใส่แหลม แหลมแล่นหายเด้
ไปงัดแหลมอย่างไร อู้ คนงัดแหลมขึ้นเอียนเอียน
เอียนแล้วคักๆ เลยนะ
ไปกลนใส่ บ่ได้กลน ไปกลนติดแหลมบ่
เอาไว้เสียม
โอ้ย
จับไว้มือ จับไว้
จับ
เด้อ มันจะคมแฮงเด้อ
อย่าคมแฮงล่ะ มึงอย่าให้มันหมุนเด้อ
คมซื่อๆ อย่าให้มันหมุน อย่าให้มันหมุน จับไว้ซื่อๆ อย่าไปหมุนแหลม มันบ่เป็น
จับนิ่งๆ ไว้ซื่อๆ พอ
เออ โอ้ เดี๋ยวมาคงขึ้นซื่อๆ นี่นะ
บ่แม่นพากันแทงไว้ได้อย่างดี มา มาสิจับเอง จับเอง จับมาเดียวไปอัดลาด ครับ คือบ่ครับ คือบ่
เบิ่ง เอาบัดว่างมึงว่างมึง
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันนะ คือบ่ครับ คือบ่ครับ แม่นบ่ครับ
ผู้ใด
ขึ้นแล้ว ดึงขึ้นแล้ว ดึงขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ
ลบก่อน
ลบไปยังครับ
ปลายแหลม
โอ้ย สร้างย่านนะ
เจ้าผู้ใดไปเปิดสวนครัวไว้ ไก่ยองผักเอ็นมุนอุ้ยปุ้ยผักกาดกับผักหอมแดงแม่อีพ่ออีแม่โอ้ย
เจ้าเรื่องแล้วก็เป็น
มันยังบ่ใหญ่กว่าคุดกว่า
มื้อนี้มื้อที่สามลงบ่ครับ มื้อที่สามถ่ายคลิปอยู่นะครับ
เช้าเขาสวนหญ้าจัดการ
โจมาแห้งไงบัดนี้สร้างย่านแท้ เอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอา อู้ หนึ่ง สอง สาม อู้ อู้ อู้
ลงไง
เฮ้ย เฮ้ย ไปครับ ไปแล้วครับ อุ้ย ปาดโทษครับ แม่ครับ แม่ อือหือ นี่ครับ อู้ย แม่เป็นไงครับ เออ อู้ อู้ครับ เอา นี่ครับ โอ้ย สองตัวครับ ตัวละโลครับ อีกตัวหนึ่ง 2 โลครับ ย่างกว่าสิฮอดครับ ย่าง 2 โลยังพออีกตัวหนึ่งครับ มีตัวละโลกับตัวละ 2 โลครับ อยู่ห่างกันอยู่ เจ้าของสาจัดการเองบ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวให้เขากินน้ำไว้ ก็ให้เลี้ยวหนาเนี่ยเราก็บ่
นี่ครับ โอ้ พริกบักพายบืดครับ นี่ครับนะ ทีมงานเฮามื้อนี้ ครบบ่นี่ แม่เดือน แม่สาว แม่จูม คือเก่า แม่พันธุ์ส่งมือปืนมา โน่นครับ แต่พอบอยกับมากับผู้ใดบูครับ อยู่นี่ป่าไม้พุ่นละ
นั่นล่ะหัวหลานๆ ล่ะ
<laughs> บอยกับมาพี่แล้วครับ
บ่แม่น บ่โจโจ้พุ่นนะ เดือนมาหยังล่ะ ก็สิฮู้มันสิน้องนี่สิบ่แม่นมันโทษเฮ้ย บ่ได้โทษกูจะเรื่องหยังกูก็นั่งเว้า
โอ้ ปลาพริกครับนี่ ลุยปลาพริกกัน นี่เครื่องปรุงอยู่นี่ครับ มื้อนี้ นี่เพิ่นรื้อเมื่อวานนี่ครับ เพิ่นรื้อเมื่อวาน เดี๋ยวบ่ยากหรอก บ่ทันหมดง่ายดอก แสดงว่าหลายอยู่ เดี๋ยว วันอาทิตย์เดี๋ยวมาซาลูกน้องมาลุยหนีซะบ่นี่ ทีมงาน
มันมีเงื่อนใส่ต่ำอยู่แล้ว แต่ใส่ถึงวันนั้นก็ยังได้นอนโรงพยาบาลอยู่ดอกว่า โอ้ย มันกระด้นล่ะ เกี่ยวเขา กินเขานี่ละ
<coughs> เฮ้ย
นั่งกินเขานำกันต้ม
เฮ้ย
ละ ย่างมาแล้วเว้าผิดหูกัน เพิ่นยามนี่นักเลงบัดนี้ ลุกขึ้นได้ทั้งเตะทั้งตบ ไม่มีกล่องก็ไม่เด่นอยู่นี่ พวกนี้ก็นั่งเฉยบัดนี้ แล้วก็เมียนเลยเด้อบัดนี้
นี่ครับ บ่อนี่ครับเนาะ ไปมาสองตัว เอาบ่เสียมไว้นี่บ่เสียม แล้วลุงเนี่ย เสียมถิ่มไว้นี่ได้บ่ เสียมไหม เสียม
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเลยเหรอ
ครับ เจ้าของสาเพิ่นรื้อผักรื้อหญ้าขึ้นเมื่อวานนี้ เพิ่นเลยมื้อนี้เพิ่นหาแนวต้มครับเนาะ
สอสยามกับสอเสด็จบ่กล้าบอก
เมื่อวานมาต้มปลานิลน้อย
ยินบ่
คาแข้วเพิ่นเนาะ
โจโจ้ มึงบ่ไล่ลูกน้องมึงสองคนเมือเลย
โอ้ ข่อยสิกล้าไล่เพิ่นบ่
กูบ่ต้อนรับ
ข่อยบ่ได้ให้มานำแหม เพิ่นมาเองแหม
ผู้เสื้อเหลืองก็ไล่ให้เมือเลย
ไป ไป ไป
เอาว่ายิ่งเนี่ยมึงว่าให้เอาเวทีมวยมานำได้ละมื้อนั้น บ่ได้เอามานำ แต่มีหมอลำต้องมีเวทีมวยแล้วว่ะ เฮือนเจ้าของเนี่ยล่ะ มวยอยู่เฮือนเจ้าของหมดอะ
เอาบักหุ่งในกระเป๋ากูมาให้อีสาวเนี่ยนะ
นี่ผักซี่กำลังเป็นดอกงามๆ นะครับ ดอกผักซี่นะ
สิลืมบักหุ่งในกระเป๋ามาแล้ว เอาแม่สาวนี่สิ
ไม่สาว
ไปแล้วลืมเลยเด้ บ่ได้จักเอาง่ายได้บักหุ่ง
จักไปเฮ็ดแนวของหมู่เลยตัว ที่เรียนมีกระจก
เฮือนกูมีแต่ซ้ำนี่ล่ะลูก
โอ้ย ขวดเอียนบักสี เอานี่ขวดเอียนบ่หือ
นี่ผมเห็นไอ้ที่มันมีกัน
บ่ได้บ่
เอียนไทยมันหูนี่แหล้ว นี่คือ
คืออยู่เลยเนาะ
มันสิเต็มหม้อ หม้อใหญ่โพดเลย
เออ มันสิเต็มหม้อ
หม้อมันน้อยโพดเนาะ
หม้อมันน้อยโพด มันสิเต็มหม้อ
ไปโจโจ้ไปเอาหม้อให้กูตะกร้าไป
กูตะกร้าอยู่เลย
ห้องบ่เบ้นไหม
ฮะ
ห้องบ่เบ้นไหม
มันบ่รู้จักดอกจักอยู่เลย
ไปเทิงสะพาน
ใกล้ๆ ท่าทรายนั่นล่ะ
โอ้ ใกล้โพด มึงคนเนี่ยย่างฮอดบ่
มีฮอดหม้อฮอดครกด้วยนั่นนะ
ไอ้สมเราเห็นข่อยกูได้กินเย็นแล้วเด้อเรา
บ่ได้แทงรุ่นแล้ว เราว่าเบิดหมูจังแทงเราว่ามันหมูเขายังบ่ถือดอกแหลมเรา
มากันแล้วครับ แม่นอยู่บ่ เขาคุยกันอยู่บ่
ยามใหญ่ไม่เด่นเลย
บ่ บ่แม่น เอามองมานำมา อะไรมอง มีกากหมูพร้อม บ่อยากกินกากหมูบ่
ของแม่นมันสิบอกกันแต่มื้อเช้าก็บ่โตบอกกันนั่นล่ะ อะไรมองกิน
โอ้ย บ่ได้ว่าสิมาไล่มองเลย
โอ้ย โจโจ้ว่านะ
จานบอดเขาปากว่าทั้งแท่งมาเตียนพุ่นละ
เออ ได้ยินว่าแทงเอียน แทงเอียนอยู่ เขาเห็นหยังอยู่ แทงเอียนบ่ แทงเอียนอยู่วะ ย่านแม่นอยู่ เพิ่นฮู้ เพิ่นคือฮู้ว่าแทงเอียนซั่นเด้นี่
โอ้ย บ่ฮู้ว่าแทงเอียน มันบอกกันมาแต่อื่นมันไฟมองมานำ
ไฟมองใส่หัวเขาเด้อ
มอง มอง
มีคนบอกมันจะฮู้เนาะ
ที่ว่าข่อยให้เอามองมาได้บ่วะ
ย่านอยู่ดอก ย่านอยู่ดอก
เอ้ย
มีกากหมูนำมาติสัน
มีกากหมู มีตับ กำลังนั่งกินอยู่นั่น มีหอดหอม ต้นหอมก็มี
อยู่นั่น แข่งกินอยู่นั่น
เออ
อีจก
ใส่น้ำแดงล่ะคือ มาสิแม่น
ใส่น้ำแดงได้เนาะ อวยหาย
เอาขวดต่างหากบ่
บ่ ขวดเราต่างหาก
โอ้ มีน้ำมาเติมขวดเรา
เราต่างหาก
โอ้ โอ้ แสดงว่าแม่น แม่น
บอดจกออกจากถุงกับของกินนี่นะ
โอ้ แม่น แม่น
จารย์บอดจกจากกระเป๋า
โอ้
จารย์บอดนี่เขาเลี้ยงอยู่ดอกหมู่นั่น หมู่เฮาเขาจะเลี้ยงกินตัวเอง เขาจะเลี้ยงเฮากินไปคือกัน
เนี่ย เอ้า
เลี้ยงกินแล้ว
แม่นแต่เขาเอิ้นกินหมดที่
เอา มื้อนี้คือเก่าครับเนาะ มาเลี้ยงกับทีมงาน สิได้กินต้มเอี้ยนแล้วมื้อนี้
แม่น้อยบอกว่าจะท่วมหัวว่าจารย์บอดสิซื้อไปกี่โก้ซื้อแต่เราเลี้ยงมัน
โอ้ แต่โตบ่ฮู้บ่เรามา
นี่ครับ
พ่อใหญ่สาง
นี่ครับ ได้มาอยู่ครับนี่ สองตัวบักใหญ่ครับเนาะ ครับ เนาะ มื้อนี้พอส่ำนี้กันครับเนาะ พู้นละ บายบายพู้นละ บายค่อยๆ พู้นละ สิมีต้มเอี้ยน
มันเขาจกก่อนเราพ่อมันละ
นะ จังสิได้
เขาบอกออกก่อนเราเนาะ
เวลางัวไปกินน้ำก่อน ก็สิไปบ้านเก่าพุ่นละครับนะ มันเลี้ยง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับนะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ลาบปลาครับ ลาบปลา ครับ สวัสดีครับ